นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายอย่างยิ่งสำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมและโรงไฟฟ้ากลายเป็นดาวเด่นที่นักลงทุนจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะพวกเขากำลังจะได้รับประโยชน์จากกระแสการย้ายฐานการผลิตของบริษัทต่างชาติที่หลีกหนีความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนแต่เรื่องนี้ก็ยังมีความขัดแย้งและคำถามที่หลายคนอาจมองข้ามไปแล้วประเทศไทยจะสามารถคว้าโอกาสนี้ได้จริงหรือ และอะไรคือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ในยุคที่โลกกำลังแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีอย่างชัดเจนระหว่างสหรัฐกับจีนการโยกย้ายฐานการผลิตของบริษัทข้ามชาติออกจากจีนยังคงเป็นเทรนด์ที่ไม่หยุดนิ่งประเทศไทยจึงถูกจับตามองอย่างมากในฐานะจุดหมายปลายทางใหม่ที่มีศักยภาพสูงทั้งในเรื่องของทำเลที่ตั้งกลยุทธ์การพัฒนาและโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมรองรับอุตสาหกรรมยุคใหม่โดยเฉพาะกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมและโรงไฟฟ้าซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์หลักจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ รัฐศักดิ์พิริยานนท์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยอธิบายว่าการย้ายฐานการผลิตของบริษัทต่างชาติออกจากจีนมีแนวโน้มจะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องเนื่องจากความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจโลกอย่างจีนและสหรัฐที่แบ่งขั้วกันอย่างชัดเจนส่งผลให้เกิดการแข่งขันในด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีอย่างเข้มข้นสหรัฐจึงพยายามลดการพึ่งพาการผลิตจากจีนและจำกัดการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับจีนอย่างเข้มงวด ด้วยเหตุนี้บริษัทต่างชาติจึงต้องมองหาทำเลใหม่เพื่อย้ายฐานการผลิตและกระจายความเสี่ยงออกจากจีนและประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีโอกาสได้รับอานิสงส์บวกจากแนวโน้มนี้อย่างชัดเจน สำหรับกลุ่มหุ้นที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากกระแสนี้ได้แก่กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเช่นบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรืออมตะและบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนหรือว่ารวมถึงกลุ่มโรงไฟฟ้าเช่นบริษัท B Grim Power จำกัดมหาชนหรือ B Grim และบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC กิจพัฒนาวงศ์เมตตานักวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงชี้ว่าการลงทุนจากสหรัฐที่เข้ามาในไทยส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมยานยนต์คอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์และล่าสุดคือศูนย์ข้อมูล Data Center ซึ่งคาดว่าจะมีการลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ยอดขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมของวและอมตะเติบโตโดยว่ามีสัดส่วนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมใหม่มากกว่า อย่างไรก็ตามหุ้นอมตะและวที่ปรับตัวขึ้นในช่วงนี้ส่วนหนึ่งเป็นผลจากข่าวการยื่นขอรับสิทธิส่งเสริมการลงทุน BOI Applications ที่แข็งแกร่งในครึ่งปีแรกแต่เมื่อลองวิเคราะห์ย้อนหลัง พบว่าตัวเลขนี้ไม่ใช่ตัวชี้วัดที่แน่ชัดว่าจะส่งผลให้ยอดขายที่ดินในครึ่งปีหลังเติบโตตามที่ตลาดคาดหวัง สาเหตุหนึ่งมาจากการพัฒนาศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ที่จะเกิดขึ้นในอีก 3 ปีข้างหน้าก่อให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับโครงข่ายไฟฟ้าและน้ำที่อาจไม่เพียงพอขณะเดียวกันการยื่นขอรับสิทธิ์ BOI ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในครึ่งปีแรกนั้นส่วนใหญ่เป็นการเร่งยื่นจากนักลงทุนในกลุ่ม Data Center ที่กังวลว่ารัฐบาลจะเข้มงวดกับข้อจำกัดด้านสาธารณูปโภคมากขึ้น นอกจากนี้อุตสาหกรรมอื่นๆ เริ่มชะลอตัวและสัดส่วนการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ FDI นอกนิคมอุตสาหกรรมกลับสูงขึ้นสะท้อนว่ายอดขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมอาจจะทรงตัวมากกว่าขยายตัวอย่างมีนัยสำคัญ ข้อมูลในอดีตยังแสดงให้เห็นว่าการยื่นขอรับสิทธิ์ BOI มักเป็นตัวชี้ตาม lagging indicator ไม่ใช่ตัวชี้นำ leading indicator ต่อยอดขายที่ดินและคาดว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และเทคโนโลยีขั้นสูงจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนใหม่ตั้งแต่ปี 2569 เป็นต้นไป แต่ในขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจน ด้วยเหตุนี้นักวิเคราะห์จึงยังคงแนะนำให้ระมัดระวังในระยะสั้น และแนะนำให้รอขายในช่วงที่ราคาหุ้นปรับตัวแข็งแกร่ง เพื่อรอความชัดเจนของ demand รอบใหม่หลังยุคของ Data Center ณัฐพล คำถาเครือ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า ประเทศไทย เสริมว่านักลงทุนยังต้องติดตามความชัดเจนเกี่ยวกับกรณีที่ศาลฎีกาจะตัดสินใจถอดถอนนโยบายภาษีของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์หรือไม่หากนโยบายนี้ถูกยกเลิกจะทำให้อุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีที่เกี่ยวข้องกับการสวมสิทธิสินค้า ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้การโยกย้ายฐานการผลิตออกจากจีนไปยังตลาดที่มีต้นทุนต่ำกว่าโดยเฉพาะ ในภูมิภาคอาเซียนอย่างประเทศไทย มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่มาก เพราะหากนโยบายภาษีทรัมป์ยังคงอยู่ธุรกิจสหรัฐที่ตั้งอยู่ในจีนอาจเลือกย้ายกลับไปยังสหรัฐก่อนส่วนการย้ายฐานการผลิตมายังไทยจะเพิ่มขึ้นหรือไม่นั้นยังไม่มีความชัดเจนในขณะนี้ราคาหุ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมที่ปรับตัวขึ้นมาหลังจากช่วงพักตัวยังต้องรอความชัดเจนในประเด็นนี้ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน อย่างมั่นใจ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับโอกาสและความเสี่ยงที่ประเทศไทยกำลังเผชิญในช่วงเวลานี้ คุณคิดว่ากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมและโรงไฟฟ้าจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง หรือมีปัจจัยใดที่ตลาดยังมองข้ามไป ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง